ตอนแรกก็ทุกคนบอกจะเอาพลาสติกมาทำจีวรเนี่ยเป็นไปไม่ได้ นอกวัดเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยที่จะทำมันเหม็นอบต.มาเก็บก็จบแล้วทำไมเราต้องไปทำด้วย อาตมาก็ทำอย่างนี้ทำให้ดูทำให้ดูแล้วนำทำก็ยังมีคนไม่เห็นด้วยเหนื่อย เหม็นทำไปทำไมทำเถอะทำเถอะช่วยกันทำเดี๋ยวต่อไปมันก็จะดีเองเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็มันต้องเป็นไปได้เคยไปเห็นที่ไต้หวันมาแล้วสักวันมันต้องมีเหนื่อยไหมเหนื่อยบอกไม่มีที่ไหนหรอกไม่ต้องเหนื่อยเหนื่อยในมนุษย์ในเทวดาดีกว่าเหนื่อยในนรก จริงๆเรื่องขยะเนี่ย ไม่ใช่มาเจอที่นี่หรอกอยู่ที่วัดมหาธาตุเดินบิณฑบาตเหยียบขวดลิโพที่เขาดื่มแล้วก็โยนข้างทางมันแตก เหยียบเสร็จแล้วมันก็บาดนะบาดแล้วก็แผลติดเชื้อก็รักษาเป็นปี และพอดีช่วงที่อยู่วัดมหาธาตุปีสี่ห้าได้ไปดูงานที่ไต้หวันไปดูเรื่องการศึกษาเรื่องการปฏิบัติเรื่องการเผยแผ่แล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมก็เห็นเขาทำแล้วประสบความสำเร็จเพราะนั้นพอย้ายจากวัดมหาธาตุมาอยู่ตรงนี้ วัดมันก็เก่าทรุดโทรมผุพัง ในวัดก็ขยะมันล้น วันหนึ่งบรรยายที่มหาลัยรามคำแหงคณะมนุษย์พอบรรยายจบแล้วก็ถามปัญหาถามปัญหาเสร็จเอ้า ถึงคราวอาตมาต้องถามโยมบ้าง <laughs> ใครรู้จักเครื่องทำปุ๋ยจากเศษอาหาร เกิดมามีปัญหาเรื่องขยะเปียกเนี่ยก็พอดีมีคนยกมือบริษัทผมเองครับก็เลยพาไปดูที่บริษัทก็เลยได้เครื่องทำปุ๋ยขนาดใหญ่ ได้มาก็เลยดีใจแล้วเศษอาหารในวัดเศษอาหารรอบๆวัดมาใครมีเศษอาหารไม่ต้องไปทิ้งขยะแล้วนะมาใส่ถังอาตมานี่แหละได้ปุ๋ยด้วยได้แก๊สด้วยขยะมันก็เริ่มหายแล้วเหลือขยะพลาสติก เราทำยังไง ก็พอดีมีพระที่จบจากมหาลัยลาดกระบังเคยเรียนเอาพลาสติกไปนึ่งทำน้ำมันด้วยระบบไพโรไลซิสมีอาจารย์ที่เขาเป็นมีมี มันไปติดต่ออาจารย์ให้หน่อยก็เลยไปเชิญอาจารย์มา แต่อาตมาก็ไม่มีงบประมาณนะการเทศทีละ สองพัน สามพัน ก็ใช้เวลาพอสมควรได้เหล็กมาครบแล้วแล้วก็มาทำระบบไพโรไลซิสกันในวัดเนี่ยหมดไปประมาณ เจ็ดหมื่น บาทพลาสติก ยี่สิบ กิโลได้น้ำมัน สอง ลิตรโอ้ดีใจทั้ง ยี่สิบ กิโลได้น้ำมันตั้ง สอง ลิตรแต่เอ๊ะ มันก็ดีใจแหละแต่ว่าในเชิงพาณิชย์มันไม่คุ้มหรอกตอนนี้อาตมาก็เศษอาหารทำปุ๋ยได้แล้ว พลาสติกก็นึ่งทำน้ำมันได้แล้วแต่เครื่อง มันไม่ทันสมัยงบประมาณไม่พอแต่มันต้องมีสักวันนะ <laughs> ที่เราจะไปได้มูลนิธิชัยพัฒนา เข้ามาที่วัดท่านอยากจะเข้าร่วมโครงการไหมโครงการอะไรโครงการเอาคุ้งบางกระเจ้าเขาทำอะไรบ้างจัดการน้ำปลูกต้นไม้จัดการขยะทำเรื่องการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทำเรื่องการศึกษาสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านแต่มาก็ใจจริงๆอ่ะอยากทำเรื่องการศึกษาแต่ก็ให้อยู่ฝ่าย จัดการขยะก็อยู่ไม่เป็นไร สิ่งแรกเลยเราทำในวัดทำได้แต่นอกวัดเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยที่จะทำ เหม็นอบต.มาเก็บก็จบแล้วทำไมเราต้องไปทำด้วย ทำไมไปแย่งงานอบต.แต่อบต.เขาก็เก็บไม่ไหวหรอกมันเกินความสามารถบ่อมันก็เต็มแล้วขยะมันก็ล้นทุกคนก็เห็นแล้ว แต่ไม่อยากเข้าไปทำจะเอาพลาสติกมาทำจีวรเนี่ย เคยเห็นที่ไต้หวันเขาทำ แต่เมืองไทยมันไม่มีโรงงานแบบนี้ทางมูลนิธิก็เลยหาสปอนเซอร์ได้ปตท จี ซี เข้ามาช่วย ทำให้ดูและนำทำก็ยังมีคนไม่เห็นด้วยเหม็นเหนื่อยเหม็นเหนื่อยเหม็นทำไปทำไมเหนื่อยเหนื่อยก็เหนื่อยเหม็นก็เหม็นทำเถอะช่วยกันทำ เดี๋ยวต่อไปมันก็จะดีเองเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็มันต้องเป็นไปได้ เคยไปเห็นที่ไต้หวันมาแล้วก็หาวิธีการลองผิดลองถูกแล้วก็บอกว่า เราทำ จีวรจากขวดน้ำได้แล้วทุกคนบอก พูดเล่นไม่ได้เล่น ใครก็เอาขวดน้ำมาทำจีวรไม่มีหรอก ทุกคนก็บอกว่าโกหกมันเป็นไปไม่ได้มันไม่มี เออไม่โกหกนะเราก็เก็บขวดแล้วก็ไปโรงงานอัดเป็นก้อนแล้วก็ไปบดแล้วก็ทำเป็นเส้นใยแล้วก็ไปทำเป็นเส้นด้ายแล้วก็ทอเป็นผ้าผืนได้ผ้าผืนมาแล้วก็มาตัดแล้วก็มาทำจีวรที่วัดเลยก็จุดเริ่มต้นจากตรงนั้นเพราะนั้นตอนนี้พอเริ่มทำขวดน้ำไปทำเป็นผ้าจีวรคนรู้จักเอาขวดน้ำมาทำเป็นจีวรได้บอกไม่ขายแล้วไม่ทิ้งแล้ว ส่งมาวัดทั้งเคอรี่ทั้งไปรษณีย์เคอรี่มาวันละร้อยกว่าเที่ยวจากนั้นคนก็เริ่มรู้จักตอนแรกก็ทุกคนบอกเป็นไปไม่ได้แล้วก็บอกว่าโกหก นะเพราะนั้นก็พอทำให้ดูเออมันไม่ใช่เป็นไม่ได้เป็นได้จริงๆอาตมาก็บอกว่า พูดเล่นๆหรอกเดี๋ยวจะเก็บขยะแล้วให้สหประชาชาติมาหาเราเพราะเก็บขยะ พระก็หัวเราะอาจารย์เราเก็บขยะจะมีหรือสหประชาชาติมาเพราะเราเก็บขยะ มาถ้าไม่เชื่อผมคอยดู เก็บไปเก็บมาทำนู่นทำนี่สุดท้าย ยู เอ็น ดี พี มาจริงๆ ก็ตอนนี้ก็มีค่าแรงจากชาวบ้านชาวบ้านมาทำก็มีค่าแรงขั้นต่ำให้ทางวัดมีอาหารกลางวันให้ชาวบ้านอยู่โซนเนี้ยใครตกงานก็ดีหรือคนพิการก็ดีอ่ะก็มาทำตรงนี้ได้ หรือชาวบ้านที่ตกงานไม่ได้ทำงานอะไรก็มาทำตรงนี้ได้หรือใครอยากจะเรียนคัดแยก ไปรับซื้อขยะไปรับซื้อของเก่าก็มาเรียนรู้ได้สอนการคัดแยกให้สอนการทำปุ๋ยให้สอนการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับขยะให้ต้องการใช้แรงก็มาใช้แรงที่นี่ก็ให้ค่าแรงขั้นต่ำให้ ถ้าใคร รับประจำก็มาทุกวันไม่ต่ำกว่ายี่สิบคนที่อยู่ประจำนอกนั้นก็เวียนมา ทีนี้ไม่ได้มีรายได้อะไรมาก รายจ่ายก็ตามที่มันมีวันต่อวันไม่มีการขายวัตถุมงคลไม่มีเครื่องรางของขลังเพราะนั้นรายได้ที่นี่ก็จะไม่มีอะไรมากพอได้ขายของหน่อยๆก็จ่ายค่าแรงไปก็หมดหมดก็คือได้มาเท่าไหร่ก็จ่ายไปเท่านั้นได้มาเท่าไหร่ก็จ่ายไปเท่านั้นที่นี่จะไม่มี เงินสะสม แล้วก็ บัญชีเบิกจ่ายชัดเจนทำบัญชีปีต่อปีปีต่อปี แล้วก็ส่งบัญชีให้สำนักงานพุทธอยู่เป็นประจำจริงๆพระศาสนากำลังมีปัญหา คือวิกฤต ในวิกฤตมันมีโอกาสเราควรมองหาโอกาสก็เชื่อมพระธรรมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าหากันโดยการดูแลสิ่งแวดล้อมไม่ใช่ไปด้วยกันได้นะ มันต้องไปด้วยกันสิ่งแวดล้อมกับชีวิตของเราเนี่ยมันแยกกันไม่ออกถ้าเราเข้าใจอเสวนาจะพาลานางเนี่ยไม่ใช่คบคนพาลนะสิ่งแวดล้อมที่เป็นพาลที่เป็นพิษก็อย่าอยู่ใกล้ หลายคน รู้จักว่าน้ำมันมาจากไหน น้ำมันที่เราใส่รถเนี่ยก็เอามาจากปิโตรเลียมเออปิโตรเลียมจริงๆมันมาจากไหนซากพืชซากสัตว์ ซากพืชซากสัตว์ที่มันตายทับถมทับถมทับถมกันเนี่ยเพราะนั้นคือ เรียกว่าวัฏฏะสสารมันหมุนเวียนกลับไปกลับมาเพราะนั้นเนี่ย เออเศษอาหารถ้ามันย่อยเลยไปไหนไปเป็นปุ๋ยปุ๋ยให้กับอะไรต้นไม้กิ่งไม้ใบไม้ มันย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยต้นไม้มันก็เจริญเติบโตขึ้นเหมือนกับคุยเรื่องศาสนากำลังตกต่ำในขณะที่กำลังตกต่ำมันก็เรียกว่าพระบางองค์กลายเป็นปุ๋ยแหละ แต่ในขณะเดียวกันก็จะทำให้พระที่ตั้งใจดีๆ กลายเป็นฮีโร่ขึ้นมา มีไหมมีเพราะนั้นเนี่ยในวิกฤตมันมีโอกาสก็เรียกว่าวัฏฏะสสารการหมุนเวียนมันก็หมุนไปในลักษณะอย่างนี้เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เรามองว่ามันเป็นขยะไม่เห็นคุณของมัน ถ้ามองเห็นเป็นวัตถุดิบในการผลิตสินค้าล่ะคือมันหมุนได้หมดเลยพอหมุนได้หมดอ๋อมันเป็นวัตถุดิบในการผลิตสินค้าแต่เราไม่หยิบมาใช้ เรียกมันว่าขยะถ้าแยกเสร็จขยะคือเลขศูนย์พอค่าแยกเสร็จคือเอาเลขหนึ่งไปไว้หน้าเลขศูนย์พอไปรีไซเคิลเติมศูนย์อีกหนึ่งศูนย์เป็นหนึ่งร้อยพอไป upcycling เติมศูนย์อีกหนึ่งศูนย์เป็น หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นขยะจริงๆมันไม่มีคือวัตถุดิบในการผลิตสินค้าแต่เราไม่เอามาผลิตเราก็เลยเรียกว่าขยะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนความคิด พอเปลี่ยนความคิดทุกอย่างมันเปลี่ยนได้หมดเจริญพร